อย่างพอปิดสลาแล้วเราจะได้เห็นงานคู่ในซีรีส์กับบิวกิ้นมาเพราะหลายคนรู้สึกว่าอยากให้คู่กันอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโอกาสมา
อ่า อืมอืมอืม
มีครับผมมีมีมีครับ
อ่า
ก็คือไม่ได้เป็นตำนานใช่ไหม
ก็ ตำแหน่งอยู่ไม่นาน
อ่าตำนานไม่อยู่นะ
เออ <laughs> ไม่ได้เป็นตำนานไม่ได้เป็นตำนานนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีแบบว่า
เออ
รออัปเดตเรื่อยๆละกัน
แสดงว่าเขามีการมีการท้าบทามมาแล้วสำหรับเรื่องซีรีส์เรื่องแบบกับ
เออ
เรื่องงานแสดงยังยังยังไม่มีอะไรทาบทามอะครับผมอันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวรออัปเดตกันอีกทีครับ
อืมอืม อ่าอ่า แล้วเป็นงานอะไรลูกที่เราบอกจะเป็นงานคู่กันเป็นแนวไหน
อาจจะมีงานเพลงหรือว่า
อ่
อ้าว
งาน
า
งานเพลงมันปกติ
อะไรโปรเจกต์ใหม่ๆ
อ้าวเขาจะไม่เป็นพระเอก เอ็ม วี แล้วเหรอเขาจะได้มาเป็นพระเอก
อะไรนะครับ
เอ็ม วี แล้วเหรอ
อืม
บ้า
เออ
เสียงสูงได้อีกเสียงสูงได้อีก
ก่อนหน้านี้เราไม่ยอมชูดเขามาเลยนะ
อะไรนะครับ
ก่อนนี้เราไม่ชูดเขามาเลยอ่ะ
ก็เราอยู่ด้วยกันทุกวันไงเดี๋ยวเขาจะเบื่อกันก่อน
อ่าอ่า อ่าแต่รอบนี้ก็คือต้องมีเขาแล้วเนาะ
ก็ก็เดี๋ยวรอรออัปเดตเรื่อยๆครับผมก็ก็
ปรากฏร้องคู่กันแล้วเอาคนอื่นมาเล่นอีก
ใคร
น่ารักนะพี่ชอบ
วินนี่วินนี่เอาวินนี่มาเล่น
เออ
เพราะหลายคนฮือฮากับวินนี่มากที่เราไปถ่ายรับปริญญาเราพี่ชาย
อ๋อพี่ชายพี่อ๋อพี่ชายบิวกิน
งานต่างประเทศหนึ่งทีตอนนี้แบบหลายๆคนเริ่มออกไปทำงานต่างประเทศแล้วของเราอ่ะมันอัดอั้นมาก่อนอันนี้นานมากจะมีโอกาสได้เห็นพีพีไหมคะหลังจากนี้ว่ากับหรือบิวกิ้นที่จะไปต่างประเทศไป go inter ไปทำอะไรด้วยกัน
ก็ดูคิวกันก่อนครับผมเพราะว่าคิวช่วงนี้ค่อนข้างแน่นกันเหมือนกันครับ
คือในไทยก็แน่นแล้ว
ครับผมที่จริงที่จริงก็แน่น แบบพอสมควรเลยครับผมถ้าแต่ถ้ามีโอกาสก็ไปครับก็มีมีมีคนเสนอมาเหมือนกันครับผมก็เดี๋ยวรออัปเดตว่าจะได้ไปช่วงเดือนไหนหรือว่าไปทำอะไรกันครับ
อ่าโอเค